เอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับปฏิบัติการในการฉีดพ่นนิวซันตะวันใหม่พรีเมียมครับผมพี่น้องครับนี่เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่ไคโตซานสูตรน้ำชมพูจากนิวซันตะวันใหม่พรีเมียมครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ทุกช่องทางนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นแปลงทดลองเป็นแปลงสาธิตนะครับผมของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับผมการเพาะปลูกข้าว ในสายพันธุ์ต่างๆนะครับผมรวมไปจนถึงเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับในแต่ละสายพันธุ์เนาะ และนอกจากนั้นนะครับยังเป็นการทดสอบนะครับผมเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับผมเอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมได้รับผลิตภัณฑ์นะครับจากบริษัทนิวซันตะวันใหม่นะครับจากคณะผู้บริหารนิวซันตะวันใหม่นะครับเพิ่นให้ตัวนี้มาครับผมนิวซันตะวันใหม่นะครับสูตรพรีเมียมใหม่ล่าสุดไคโตซานสูตรน้ำชมพูครับผมและมือนี้นะครับเราจะปฏิบัติการในการฉีดโดยโดรนนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับสำหรับนิวซันตะวันใหม่สูตรพรีเมียมของเรานะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมสวัสดีครับกัปตันครับผมครับผมเอาสำหรับกัปตันกดของเรานะครับผมนี่เนาะอ่าสำหรับ ทีมงานแฮปปี้ของเฮานะครับที่ดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดพ่นนะครับโดยวิธีการก็คือใช้โดรนนะครับผมโอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ นิวซันตะวันใหม่พรีเมียมนะครับผมนี่ ไคโตซานสูตรน้ำชมพูของเราครับผมป๊าดสีชมพูอองตองครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับ อ่าเป็นครั้งแรกนะครับในพื้นที่ของโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของเราครับผมที่ทำการฉีดพ่นเนาะสำหรับนิวซันตะวันใหม่พรีเมียมนะครับไคโตซานสูตรน้ำชมพูของเราครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาสำหรับการฉีดสิไปฉีดพ่นอยู่บ่องใดนะครับผมรายละเอียดต่างๆสิเป็นยังไงเนี่ยไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับแปลงแรกที่เฮาสิทำการฉีดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นแปลงข้าวนาดำนะครับผมที่มีลักษณะแบบนี้ครับผมนี่เนาะ เราทำการปักดำไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ผลปรากฏว่าเจอหนาวตลอดเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะปกติแล้วก็จะเจริญเติบโตมากกว่านี้นะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยไม่ไปหน้ามาหลังสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทำการหว่านปุ๋ยเม็ดเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลย ต้องการนะครับที่จะทำการฉีดพ่นนะครับด้วยนิวซันตะวันใหม่พรีเมียมของเราครับผมพี่น้องครับพี่น้องเอานี่ครับผมปฏิบัติการในการฉีดพ่นนะครับผมนิวซันตะวันใหม่สูตรพรีเมียมของเรานะครับผมนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องพ้องไปนะครับได้เบิ่งกันชัดๆครับผมนี่เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องพ้องไปนะครับผมได้เบิ่งกันชัดๆนะครับผมสำหรับปฏิบัติการ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับปฏิบัติการในการฉีดพ่น นิวซันตะวันใหม่นะครับผมพรีเมียมของเรานะครับผม ไคโตซานสูตรน้ำชมพูของเรานะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮาจึงมาติดตามกันเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะว่าหลังจากที่ทำการฉีดพ่นไปแล้วนะครับ การเจริญเติบโตสิเป็นอย่างไรนะครับซึ่งได้รับการยืนยันนะครับจากฝ่ายบริหาร ของนิวซันตะวันใหม่นะครับเพิ่นบอกว่าอีกบ่กี่มื้อนี่งามคักปานยังครับข้าวก็จะเจริญงอกงามนะครับแล้วก็แตกกอดีเนาะ เอารายละเอียดต่างๆเป็นจังไหนฝากพี่ฝากน้องนะครับได้การติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับสำหรับท่านใดอยากสิได้พันธุ์ข้าวจากแฮปปี้การเกษตรนะครับเป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์ข้าว ที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดนะครับในประเทศไทยเนาะ สำหรับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผม บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวข้าวเจ้าพันธุ์ข้าวหน้าปีหน้าปังนะครับต่างๆเนาะ รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์นะครับผมทางด้านเคมีภัณฑ์ทางด้านชีวภัณฑ์ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับรวมไปจนถึงนะครับผมผลิตภัณฑ์ของ นิวซันตะวันใหม่นะครับซึ่งมีสินค้าหลายๆตัวนะครับที่นำเสนอพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม ในคลิปต่อๆไปเนาะเอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมและท้ายสุดนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาศึกษาดูงานที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ เป็นแปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองนะครับผมในการปลูกข้าวสายพันธุ์ต่างๆนะครับผมพี่น้องครับก็สามารถประสานมานะครับได้โดยตรงที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม